สวัสดีค่ะ วันนี้ก็บันเทิงแต่เช้านะคะ Winter Wonderland นะคะ สวัสดีคนไกลไปตุ๊กเจโลค่ะ สวัสดี วันนี้นะคะก็ อันนี้ก็เป็นเดือนมีนาแล้วเนาะ แต่หิมะเนี่ยเพิ่งลงเยอะนะคะ วันนี้คือเยอะที่สุดนะคะ อันนี้คือเยอะเยอะแล้วนะ อันนี้คือเยอะของเขาแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นหิมะอาทิตย์แรกนะคะของปีนี้นะคะ วันนี้เจโลก็ถือโอกาสเดินมาเดินข้างนอกนะคะ มาชม โอ้โชว์หน้าก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้เจโลก็ได้ถือโอกาสมาเดินเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ชมหิมะด้วยเพราะว่าอันนี้เดือนมีนาแล้ว แล้วเจโลก็จะกลับไทยสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะได้ไม่มีโอกาสได้ชมหิมะนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ ก็ winter ต่อไปก็คงจะธันวาอีกครั้งหนึ่งถึงหิมะอาจจะตกนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆชมนะคะได้ชื่นชมกันนะคะ ในบรรยากาศ Winter Wonderland นะคะ ของประเทศเยอรมันนะคะ ก็สวยงามดีนะคะ ก็สวยงามแปลกตาไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โชคดีที่ว่าแดดมันออกนะคะ ก็เลยแบบว่ามีความสวยงามสดใสนะคะเดี๋ยวเจเราขอวิ่งข้ามถนนแป๊บหนึ่งนะคะเต็มไปด้วยหิมะดูสิเธอ มันเป็นเกล็ดด้วย มันเป็นเกล็ดด้วยเดี๋ยวนะคะ ขอระมัดระวังในการข้ามถนนกันนะคะ ตรงนี้ไม่มีไฟแดงแป๊บนะคะแป๊บนึงนี่เขาก็ตัดถนนลื่นเหมือนกันเนาะการคนขับรถเนี่ยหน้าหนาวเนี่ย ยิ่งช่วงหิมะเนี่ยต้องเช็คดอกยางดีๆเลยนะ ต้องเปลี่ยนดอกยาง ต้องเช็คดอกยางดีๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย อาการลื่นเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆนะคะ ง่ายกว่าหน้าเมืองไทยหน้าฝนซะอีกนะคะ เพราะว่าถนนมันเป็นน้ำแข็งได้ตอนนี้สวยจังอะตอนนี้สวยจังนะคะ สวยงามนะดูสิเธอ ก็ตื่นเต้นจะได้ออกมาจากบ้านแต่เช้าได้มาได้ชมหิมะนะคะ เดินเล่นกันไปสวยงามนะคะ ชมบรรยากาศ Winter Wonderland นะคะ ยามเช้านะคะ จากตุ๊กโดยตุ๊กเจโลนะคะ สวยนะเธอ เหมือนในภาพยนตร์เนาะ เหมือนในหนังเนาะ โอ้มือเริ่มเย็นแล้วอะคิดว่าไม่สามารถไลฟ์ไปนานแล้วมือเริ่มเย็นนะคะ เจโลไม่ได้เอาถุงมือมา มือเริ่มชาแล้วค่ะ ในณจุดนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอไปแล้วนะ ความชาเริ่มมานะคะ ยังไงก็ชมกันเล็กๆน้อยๆนะคะ จากคนไกลไปตุ๊กเจโลนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณมากเลย อันนี้ทางเทศบาลเข้ามาไถความเป็นน้ำแข็งหิมะออกนะคะ จะเห็นว่าเป็นทางใช่ไหมคนจะได้เดินได้ง่ายๆ จะได้ไม่ลื่นล้มนะคะ เขามาเคลียร์พื้นที่ให้สำหรับทางเดินนะคะ อันนี้จากเทศบาลเขามาเป็นคนจัดการนะคะ โอเค ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ